จิตอาสามณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะได้ช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาเก็บเกี่ยวและขนย้ายผลผลิตเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ พลตรีพรชัยนพรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 มอบหมายให้พันเอกบรรจงขวงดอนรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยจิตอาสา 904 และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 เข้าไปให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาบ้านม่อนเขาแก้วที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตและขนย้ายนำไปเก็บที่ยุ้งฉางค่ะ
ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านค่าจ้างแรงงานและลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการขนย้ายที่ค่อนข้างสูง และเพื่อป้องกันการได้รับความเสียหายจากพายุฝนหลงฤดู เพราะมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดฝนตกในห้วงต่อไป ที่บ้านม่อนเขาแก้วหมู่ที่ 3 ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง สร้างรอยยิ้มและความสุข ซึ่งเกษตรกรต่างกล่าวคำขอบคุณนะคะ ที่หน่วยทหารได้เข้าไปช่วยเหลือค่ะ
พี่น้อง